เพื่อให้คุณสามารถแก้ปัญหาด้านการเจรจาโต้ตอบได้อย่างมืออาชีพ เทคนิคต่อไปนี้จะช่วยให้คุณกล้าโต้ตอบผู้อื่นได้อย่างเฉียบคม เพราะว่าเทคนิคที่รวบรวมมาให้นี้ จะทำให้คุณรู้ว่าจะพูดอย่างไรให้ดูฉลาดและได้เปรียบในทุกสถานการณ์ สามารถโต้ตอบได้ตรงประเด็น แถมจัดการได้ตรงจุดอ่อนของคู่สนทนา หมดปัญหาเรื่องการคิดคำพูดในการโต้ตอบไม่ออก เวลาที่ต้องเจอสถานการณ์วิกฤต หรือว่าเจอคนที่คัดคาดคั้นจะเอาคำตอบให้ได้ มีเทคนิคในการปฏิเสธอย่างแนบเนียน ทำให้รักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ เทคนิคเหล่านี้จะช่วยคุณกลายเป็นคนใหม่ที่ไม่ถูกเอาเปรียบและเหนือชั้นกว่าเดิม มีเทคนิคบางส่วนที่ได้นำเสนอไปแล้วใน สอง อี พี ก่อนนี้นะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะสรุปรวมทุกเทคนิคมาให้ครบเลยนะคะ เพื่อผู้ฟังจะได้สามารถนำไปใช้ได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนท่านใดอยากจะได้รายละเอียดหรือตัวอย่างต่างๆ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในหนังสือฉบับเต็มได้เลยนะคะ เชิญผู้ฟังเข้ามารับฟังได้เลยนะคะ เทคนิคเกี่ยวกับการเบี่ยงประเด็นสนทนาให้เข้าทางเราค่ะ หนึ่ง เรียบเรียงประเด็นปัญหา วิธีนี้ไม่ได้เปลี่ยนเนื้อหาที่จะถกเถียง แต่เป็นการเรียบเรียงประเด็นปัญหาด้วยประโยคว่าถ้าอย่างนั้นปัญหาก็คือ จุดๆๆ ใช่ไหมคะ ค่ะ ปัญหาอะไรที่เรากำลังสนทนาอยู่แล้วก็ใส่ลงไปในประโยคนี้ มันจะสามารถช่วยหยุดบทสนทนาได้จังหวะหนึ่ง บรรยากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนไปและเป็นการสรุปประเด็นให้เข้าทางของตัวเราให้ได้เปรียบค่ะ สอง เปลี่ยนเรื่องที่คุยเป็นเรื่องอื่น วิธีนี้ข้อดีก็คือเป็นการจูงใจให้คู่สนทนาพูดออกมา ดังนั้นคู่สนทนาเองก็อาจจะเผลอสลับหัวข้อไปอย่างเป็นธรรมชาติ และจะไม่ค่อยรู้สึกว่าถูกเปลี่ยนหัวข้อสนทนาไปโดยตั้งใจ คำที่จะใช้ในการเปลี่ยนหัวเรื่องเช่น คุณได้ดูรายการโต้วาทีตอนที่แล้วไหม คนเราต้องเอาจริงเอาจังกับงานแบบนี้แหละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นหัวหน้าก็ดูรายการโต้วาทีทุกสัปดาห์เลยหรือเปล่าคะ วิธีนี้ก็จะทำให้คู่สนทนาไม่รู้สึกว่าถูกเปลี่ยนหัวข้อค่ะ สาม แตะเรื่องที่คู่สนทนาเลี่ยง เวลาที่มีการถกเถียงกันจะมีเรื่องสัพเพเหระแทรกเข้ามาเยอะแยะ เราต้องไม่หลงไปตามเกมของคู่สนทนา คุณจะต้องรีบพูดว่าเข้าประเด็นหลักกันเลยดีไหมคะ ให้คุณรีบดึงกลับมาให้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพื่อดึงกลับเข้าสู่สิ่งที่เราต้องการ สี่ ตั้งประเด็นปัญหาที่ตนเองได้เปรียบ เมื่อคุณเป็นคนจัดการเรียบเรียงประเด็นปัญหาด้วยตัวเอง จุดสำคัญก็คือ คุณต้องจัดประเด็นปัญหาให้เป็นแบบที่คุณได้เปรียบ จะทำให้สามารถเดินหน้าสนทนาให้ตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบได้อย่างแน่นอน ห้า ชมความกระตือรือร้นของคู่สนทนา โดยปกติในการเจรจาโต้ตอบกับคู่สนทนามักไม่ค่อยมีการชมกัน แต่ถ้าเราใช้วิธีการชมคู่สนทนาจะทำให้รู้สึกดี และพูดอย่างตั้งใจยิ่งขึ้น การที่เราใช้การชมเนี่ย เราต้องชมในกระบวนการของเขา เช่น คุณพูดได้ดี ทำได้เต็มที่ดีแล้วนะ แต่มันมีความหมายแฝงว่า ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ บางครั้งไม่ได้เห็นด้วยกับคู่สนทนา แต่ก็ทำให้คู่สนทนารู้สึกดีได้ และเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้ หก ชี้ให้เห็นถึงปัญหาตามความจริง เมื่อเกิดกรณีความเห็นไม่ตรงกันในบางประเด็น เช่น มีคนเสนอให้เปลี่ยนระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทให้เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมด สิ่งที่ควรวิเคราะห์มีสองอย่างก็คือ ความจำเป็นและการยอมรับได้ ซึ่งมันอาจจะมีความจำเป็นจริงๆก็ได้ เรื่องของการเปลี่ยนระบบคอมพิวเตอร์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่มีงบประมาณรองรับ นั่นก็คือไม่สามารถยอมรับได้ เราอาจจะแสดงออกถึงการยอมรับว่า เรารู้ว่ามันจำเป็น แต่เราก็สามารถที่จะชี้แจงให้เห็นว่าที่ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะอะไร ต่อไปเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการทะลวงไปที่ช่องโหว่ของคู่สนทนา หนึ่ง เห็นด้วยในองค์รวม แต่ชี้ว่าประเด็นย่อยเป็นปัญหา เวลาที่มีการโต้แย้งกันสิ่งสำคัญก็คือ ยึดมั่นความเห็นของตัวเองเป็นหลักและนำเสนอความเห็นนั้นออกไป ในขณะเดียวกันก็มองอย่างเป็นกลาง แล้วความคิดเห็นของคู่สนทนา ที่มีส่วนดีก็ยอมรับว่าดีและที่สำคัญคือการทำให้สถานการณ์เปลี่ยนเป็นว่าความเห็นของคุณเหมาะสมกว่าขณะที่ความเห็นของคู่สนทนายังมีปัญหาอยู่ การแสดงออกด้วยท่าทางที่ชัดเจนว่าเห็นด้วยโดยรวม แต่ขอแย้งในประเด็นย่อย ทำให้การที่เราไม่ปฏิเสธคู่สนทนาโดยสิ้นเชิงนั้น ก็มีความหมายว่านี่ไม่ใช่การพยายามไล่บี้คู่สนทนาจนเกินไป จนทำให้คู่สนทนาเห็นด้วยโดยไม่รู้สึกต่อต้าน และทำให้รู้สึกว่าเห็นด้วยโดยรวมของตัวเองถูกต้อง สอง หาจุดที่ขัดแย้งแล้วชี้ไปที่จุดนั้น ถ้าสามารถหาข้อขัดแย้งในสิ่งที่คู่สนทนาพูด แล้วชี้ไปที่จุดนั้นได้ จะขยายจุดที่ผิดพลาดของคู่สนทนาได้ จะทำให้เกิดความรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเอง สาม ชี้ข้อมูลที่ผิด การที่ชี้ว่าสิ่งที่คู่สนทนาพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ที่เป็นรูปธรรม มีการอ้างอิงข้อมูลที่ผิดพลาด เราสามารถโต้แย้งให้เห็นได้ว่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริง สี่ ชี้ไปที่ข้อผิดพลาดง่ายๆ การชี้ให้คู่สนทนาเห็นข้อผิดพลาดซ้ำๆ ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของคู่สนทนา ทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจและเริ่มกลัวว่ายิ่งพูดเดี๋ยวก็จะถูกจี้จุดผิดพลาดอีก ทำให้พลังการพูดลดลง ห้า ยกตัวอย่างกรณีที่ล้มเหลว เวลาที่คู่สนทนาทำการเสนอขายหรือว่านำเสนอธุรกิจ โดยพยายามโน้มน้าวให้เราเห็นด้วย เราสามารถที่จะมีข้อโต้แย้งได้ว่า ที่นำเสนอมามีแต่ข้อดี และโอกาสประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลย ไหนลองยกตัวอย่างของการล้มเหลวให้ฟังหน่อยสิ เพราะว่าการทำโครงการธุรกิจก็คงต้องการที่จะเห็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จและความล้มเหลว เพื่อที่ใช้ในการตัดสินใจ มันคือวิธีการโจมตีคู่สนทนาด้วยการยกตัวอย่างที่ผิดพลาดในอดีต หก เผยจุดอ่อนของคู่สนทนา เพื่อให้ความเห็นของเราน่าเชื่อถือมากขึ้น โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงข้อดีของความเห็นของคุณเลย เพียงแค่พูดเน้นไปที่จุดอ่อนของคู่สนทนาเป็นหลัก ยิ่งไปกว่านั้นคุณแค่ตั้งคำถามอย่างเดียวก็พอ เพราะคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมักจะพลาดเมื่อถูกจี้ที่จุดอ่อนซ้ำๆ ต่อไปเป็นเทคนิคว่าด้วยการทำให้ไม่ถูกแย้ง โดยทำให้คิดว่าเป็นเหตุเป็นผล หนึ่ง ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามลำดับ นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงมาไล่เรียงตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้น ด้วยมุมมองที่เป็นกลาง โดยชี้ให้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับจะทำให้คู่สนทนาต้องฟังเงียบๆ ไม่สามารถโต้ตอบได้ในข้อเท็จจริง อาจจะต้องตอบว่าจริงตามนั้น แล้วคู่สนทนาจะรู้สึกว่าคุณรู้จริง และเกิดภาพจำว่าเราเป็นคนพูดจริง น่าเชื่อถือ สอง พูดโดยยึดหลักการใช้ข้อเท็จจริงที่ได้รับการยอมรับ ข้อเท็จจริงนี้จะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่ปราศจากความขัดแย้งระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง จะทำให้ไม่เปิดช่องว่างให้คู่สนทนาโต้แย้งได้ และคุณจะได้เปรียบรวมถึงบุคคลที่สามก็จะเชื่อถือคุณด้วย สาม ยื่นข้อเสนอหลังการพูดคุย เมื่อเราปฏิเสธไม่รับข้อมูลหรือข้อเสนอของคู่สนทนา ก็ควรที่จะยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าด้วย เพราะถ้าไม่มีข้อเสนอ ประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ มันก็จะกลายเป็นเส้นขนานที่ตกลงกันไม่ได้ ข้อเสนอที่ดีสามารถที่จะยุติข้อขัดแย้งได้ สี่ พูดทวนคำสำคัญ การพูดของคนสำคัญมักมีวลีสั้นๆที่สำคัญ เพื่อให้คำนั้นติดอยู่ในความทรงจำของคนได้ดี สิ่งนี้เรียกว่า คีย์เวิร์ด หรือคำสำคัญ ถ้าหากใช้คำสำคัญให้ถูกวิธี มันจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ หากคุณเลือกใช้วลีที่สร้างภาพจำดีๆ ให้กับตัวเอง มันจะกลายเป็นคำสำคัญของคุณ แล้วคุณจะต้องใช้มันซ้ำๆ เพื่อให้เกิดภาพจำว่าคำคำนี้คือคำพูดของคุณ แล้วคุณก็จะสามารถดึงความสนใจได้ด้วยการใช้คำสำคัญนี้ ห้า พูดทวนเรื่องที่มีความสอดคล้องกัน คนเราจะเชื่อความเห็นของคนพูดสิ่งที่สอดคล้องกัน เวลาที่พูดทวน ถ้าเนื้อหาสอดคล้องกันจะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือ เพราะสร้างภาพจำให้ผู้ฟังคิดได้ว่าคุณคือคนที่มีความมั่นคง เอาจริงเอาจัง ตั้งใจและมีความมุ่งมั่นค่ะ หก ใช้คำศัพท์เฉพาะทางยากๆ เวลาที่เราเจอคนที่ไม่ชอบ แล้วคนนั้นพยายามที่จะเสนอแย้งเข้ามาในประเด็นที่กำลังพูดอยู่ โดยประเด็นที่ไม่เหมาะสม หรือว่าเสียงดังรบกวน คุณสามารถที่จะจัดการด้วยการตั้งใจเลือกใช้คำศัพท์เฉพาะทาง โดยไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติม คนที่ไม่ใช่คนในวงการอาชีพเฉพาะทางก็จะไม่เข้าใจ ทำให้ไม่สามารถที่จะโต้แย้ง เป็นการยับยั้งการลุกลามของเขาได้ เจ็ด เลือกเป้าไปที่บุคคลสำคัญในการสนทนา สิ่งสำคัญในการเพิ่มความสามารถในการโน้มน้าวใจคน คือการเลือกใช้คำศัพท์ที่สะท้อนไปถึงใจของคนสำคัญในการสนทนา การพูดโดยการโยงไปถึงจุดยืน เอกลักษณ์ หรือค่านิยมของบุคคลสำคัญในการสนทนา ฉะนั้นจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลอย่างดีก่อนที่จะมีการสนทนา ว่าคนสำคัญในการเจรจาครั้งนี้ เขาเน้นให้ความสำคัญเรื่องอะไร มีจุดยืนอย่างไร มีค่านิยมอย่างไร แล้วก็เลือกใช้คำที่มันสะท้อนไปถึงจิตใจของคนคนนั้น จะทำให้พลังในการโน้มน้าวใจคนเพิ่มมากขึ้น ต่อไปเป็นเทคนิคการโน้มน้าวใจด้วยหลักฐาน หนึ่ง แสดงหลักฐานที่เป็นกลาง การแสดงหลักฐานเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ และโน้มน้าวใจคน เราควรแสดงหลักฐานแบบเป็นกลาง จะทำให้เกิดการยอมรับ สอง แสดงตัวเลขที่แม่นยำ หรือข้อมูลทางสถิติ การเพิ่มความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งก็คือการแสดงตัวเลขที่ชัดเจนหรือสถิติที่ชัดเจน สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวเลขที่จะนำมานั้น คุณจะต้องมีการตรวจสอบว่ามันเป็นตัวเลขที่สามารถที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะได้ไหม และข้อมูลนี้เคยมีการเปิดเผยไปแล้วหรือยัง ถ้าเปิดเผยได้ เราก็จะต้องตรวจสอบให้แน่ว่าข้อมูลนั้นเป็นตัวเลขที่ถูกต้อง สำหรับข้อมูลทางสถิติ ในการนำมาแสดงก็เช่นกัน จะต้องเป็นข้อมูลของบุคคลที่สามและไม่เกี่ยวข้องกับความคิดเห็นของคุณ มาเพื่อใช้เสริมความน่าเชื่อถือ จะทำให้เกิดความเป็นกลาง สาม การยกตัวอย่าง ตัวอย่างเป็นรูปธรรมจะช่วยทำให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น สี่ อ้างอิงผู้ที่น่าเชื่อถือ การพูดคุยโดยใช้ความเห็นของเราอย่างเดียว บางครั้งอาจจะทำให้คู่สนทนา มีความคิดขึ้นมาว่า แล้วเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม คนอื่นเขาคิดอย่างไร คุณอาจจะมีการอ้างอิงถึงบุคคลที่น่าเชื่อถือ เข้าไปด้วย จะทำให้เพิ่มอำนาจในการโน้มน้าวให้แก่ความเห็นของคุณ ทำให้คู่สนทนาตัดสินใจได้ว่าความเห็นของคุณนั้นถูกต้อง ห้า นำเสนอตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ การนำเสนองาน การพูดคุย หรือการขายสินค้า คนส่วนใหญ่มักจะเร่งให้เกิดการตัดสินใจ ซึ่งคู่สนทนามักจะไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าคุณสามารถยกตัวอย่างของคนที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จ มันก็จะเป็นแรงผลักดันให้คู่สนทนาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคและวิธีการในการเจรจา พูดคุยกับคู่สนทนาที่อาจจะเป็นลูกค้า คู่ธุรกิจหรือคนอื่นๆ ที่ต้องติดต่อสื่อสารกันนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการสรุปหนังสือเล่มนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านเป็นคนที่ฉลาดในการเจรจาและพูดแล้วมีคนให้ความสนใจเชื่อถือเอาชนะใจคนได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจค่ะ เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ